ที่ขึ้นชื่อของนิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ไปต่อครับ นี่ อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นที่บอกเป็นคาสิโนเนี่ยครับที่สหรัฐ
นิวเบอริดา เรือริเวอร์ไซด์ที่ไหนครับ
เนวาดาสหรัฐอเมริกาครับ
ดอนลองฟิน ใช่ไหมดอนลองฟินริเวอร์ไซด์
ครับ
มันเป็นยังไง คือจุดเด่นของที่นี่คืออะไรครับคือพนัน
จุดเด่นก็คือ การพนันโดยเฉพาะ
เฮ้ย เอาจริงๆสกุล
จริงๆครับก็คือเป็น
นี่จุดเด่นมันคือการพนันโดยเฉพาะเลยไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลยเหรอครับ
แหล่งคาสิโนที่แรกๆของสหรัฐครับ
โอ้ย แม่ผม
คอนเซปต์เขาก็คือจะมีเรือสำราญเป็นขี่มารับมาส่ง
จริงๆหลายคนนะบอกว่าอเมริกาเป็นประเภทเกี่ยวกับเรื่องของที่
ที่
strict เรื่องกฎหมายนะ เขาก็ หาเงินโดยการที่สร้างคาสิโนและดึงดูดเงินจากต่างชาติเข้ามาในประเทศนะ
ครับ
ครับ
จากคาสิโนบ้านเราน่าจะคิดบ้าง ดีกว่าปล่อยให้เป็นบ่อนวิ่งอะไรกันอยู่
คือ
เหมือน
คือต่างชาติการพนันเขาถูกกฎหมายครับไม่เหมือน
แต่บ้านเรา
ไม่ใช่หรอกมันอยู่ที่ข้อกำหนดว่าใครเป็นคนทำ
เมืองไทย
ครับ
ผมถามคุณหน่อยลอตเตอรี่เนี่ยถ้าเทียบกับหวยมันต่างกันตรงไหน ต่างกันตอนที่ใครเป็นเจ้ามือ
ครับ
เท่านั้นเอง
ครับ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคือถ้ามองแล้วในแง่มุมประโยชน์ ผมว่าคาสิโนถ้าเปิดเป็นรูปแบบนะ คนไทยเอาให้มันถูกเข้าระบบเลยอ่ะ
ครับ
ดี นะครับ เงินทองก็เอามาเป็นภาษีให้ประเทศไทยไป ชอบเล่นใช่ไหมมาคนไทยติดอันดับโลกชอบเล่นนะครับ
ชอบเล่นการพนันเนี่ย
มา หมากัดกันให้ไอตัวขาวหรือตัวดำ
ครับ
พนันกันละแค่นั้นเอง นี่คาสิโนต่อก็ถือว่ากลางค่ำกลางคืนก็สวยงาม
ครับ
นะครับ ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่อยู่ริมน้ำ นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งบันเทิง entertainment ของคนทางแถบอเมริกา นะครับ เป็นเรื่องคาสิโนแล้วก็โรงแรม คล้ายๆลาสเวกัสมันอยู่เมืองเดียวกันไหมเนี่ยคนละเมือง
น่าจะคนละเมืองครับในนี้เป็นเนวาดา
ที่นี่เมืองไหนครับโอ๊กแลนด์
เนวาดาฮะโอ๊กแลนด์
เนวาดา
เออได้
อ๋ออันนั้นลาสเวกัสก็คนละเมืองกันนะครับไปต่อครับ
ครับ
นี่
อันนี้เป็นของไทยแล้วครับ
เอานี่ไทยเราแล้ว
ไทยใช่ครับ
นี่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ที่อยุธยาครับ
โรงแรมอะไรครับ
ไอ้บุรีครับบางบุรี
บานบุรีมาก็เป็นโรงแรมหนึ่งที่
ครับ
อยู่ในเมืองไทยเรานะ
ครับ
อยู่ริมน้ำเหมือนกัน
ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
สังเกตได้จากรูปทรงก็ยังเป็นไทยๆ นะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ผมว่าจริงๆเนี่ย คนไทยเราบางทีดีไซน์และสร้างให้มันเป็นสัญลักษณ์ แล้วเป็นจุดท่องเที่ยวก็ทำได้นะครับ เหมือนอย่างโรงแรมอย่างเงี้ย ก็ถือเป็นจุดที่ดีเหมือนกัน นะครับ แล้วก็สร้างริมน้ำบรรยากาศก็ดี ที่ไหนเนี่ย
ที่เดียวกันแต่เป็นทางเข้าด้านหน้าครับ
โอ้ ดีไซเนอร์ที่นี่คิดเราไม่แพ้ใครนะ
เป็นการดึงดูด
คิดไม่แพ้ใครในโลกนะครับ มาก็ถือว่าสวยงาม
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งของดีไซน์นะ มาก็ต้องบอกง่ายๆนะครับว่าหลายๆครั้งบางทีเนี่ย เราในฐานะดีไซเนอร์เนี่ย ก็ต้องคิดให้มันต่อยอดอย่าให้ไปแพ้ต่างชาติ
ครับ
นะครับ เพราะจุดจริงๆของเราเนี่ย
ครับ
เรื่องการท่องเที่ยว เรื่องสถานที่ท่องเที่ยว ของเรามีมากกว่าต่างชาตินะ อย่างสมมติอเมริกาบางพื้นที่ของเขาครึ่งหนึ่งของประเทศอะเป็นทะเลทรายเหมือนกัน
อืมครับ
อย่างลาสเวกัสอะจริงๆแล้วเมื่อก่อนมันคือทะเลทรายนะเขาถึงไปเอาคาสิโนไปอยู่ตรงนั้นมันถึงเจริญได้
ของ ครับ ครับ ครับ
ครับ
ของเราได้เปรียบต่างชาติของเรายังมีต้นไม้ผมดูจากรูปของต่างชาตินี่แทบไม่เห็นเลย
ใช่ไหมครับ ใช่ ไม่เห็นเลยของเรามีต้นไม้มีแม่น้ำมีลำคลองมีอะไรเยอะแยะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าถามว่าบางทีบางคนถ้าคิดเป็นดีไซเนอร์คือคิดทั้งระบบนะ เอาโรงแรมที่มันติดริมแม่น้ำแล้วก็มีคูคลองแบบพายเรือชมรอบ พื้นที่นะ ผมว่ามันก็น่าจะเป็นจุดเด่นเหมือนกัน สร้างเป็นสัญลักษณ์ให้กับพื้นที่นั้นๆนะครับเอาละครับ
ครับ
อยากออกแบบสวยๆ จะเป็นแบบต่างชาติหรือแบบในประเทศนะครับทำยังไงครับ
โทรมาที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาโครงการและออกแบบโครงการครับ
โอเค เบอร์อะไรครับ
0851001444 ครับ
ขึ้นหน้าจอติดต่อไปได้นะครับ 0851001444 ช่วงหน้าเคล็ดลับ CEO เดี๋ยวไปพบกันในมุมของผลิตภัณฑ์ดีๆ อีกครั้งครับ